เฮ้ยมันให้มันจะให้น้องทาทาซานทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเชือก เชือก เฮ้ย มา ไอสัตว์ เฮ้ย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 ทาซานเอามันทาซาน เดี๋ยวทาซานเอามันมึงมึงเจอกูบ้างละไอสัตว์ เฮ้ย พ่อกูอยู่ไหนพ่อกู ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ผมมาหาน้องทาซานอีกครั้งนะ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยโดน หนักเลยนะพี่นะ เหมือนว่าไอ้พวกโจรป่านั่นน่ะ มันจับตัวพ่อน้องทาซานนะครับ มันจับตัวพ่อน้องทาซานไปแล้วก็เหมือนว่าบังคับน้องทาซานเหมือนให้มาขอตังค์ผมนะครับ อะไรประมาณนี้นะแล้วก็วันนั้นผมก็ว่าแล้วทำไมมันถึงแปลกแปลกยิ่งนักน้องทาซานไม่พูดไม่จาไม่เล่นเลยอ่ะ แล้วก็ ในจังหวะที่ผมกำลังจะดูแขนน้องทาซานนะที่มีรอยเหมือนคล้ายๆรอย แผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่ๆนะ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ตัวอีกเลยนะฮะ แล้วก็กล้องผมเนี่ยดีนะ ที่แบบว่า ล้มน้องทาซานน่าจะทำล้มอ่ะมั้ง น้องทาซานก็เองก็น่าจะกลัว ผมไปย้อนดูคลิปผมดูแล้วน้องทาซานบอกว่าพี่ frank น้องทาซานขอโทษ จังหวะที่ น้องทาซานล้วงกระเป๋าตังค์ผมไปนะฮะ คือน้องทาซานบอกว่า เอาพ่อคืนมาเอาพ่อน้องทาซานคืนมา ผมสั่งรู้ได้เลยว่าไอ้โจร กลุ่มนี้มันกลับมาอีกแล้วนะครับ มันต้องการที่จะเอาเงิน ไปทำอะไรสักอย่างอ่ะมันทำให้น้องทาซานกลัวและตอนนี้นะน้องทาซานไม่ได้อยู่ในเขตที่ปลอดภัยเลยนะพี่ๆนะ อันตรายวันนี้ไม่เป็นไร ผมมาตัวคนเดียวนะ แต่ผมบอกเลยว่า รอบที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสาหัสนะผมนะโดนไป แล้ววันนี้ก็ ผมพกมาในกระเป๋าด้วยนะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นเขต ห่วงห้ามนะ เขาไม่ให้เขาไม่ให้ มีเสียงอะไรดังๆนะแต่วันนี้ผมเองก็ไม่รู้นะว่าผมจะห้ามใจตัวเองได้สักเท่าไหร่ ผมเองก็ต้องคิดไกลๆว่าเกิดผมทำอะไรลงไป ผมอาจจะไม่ได้อยู่ถ่ายคลิปให้พี่พี เอฟ ซี ดู เพราะฉะนั้นผมอาจจะมีสติให้มากๆเท่าที่ผมมีได้นะพี่ๆอย่าลืมเป็นกำลังใจนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปหาน้องทาซานครับผมไปพี่ๆ ก็พี่ๆ เอฟ ซี นะ ถ้าดูได้ดูคลิปผมก็ จะมีความรุนแรงนิดนึงนะก็ เด็กๆน้องๆหนูๆที่ดูนะควร จะมีผู้ใหญ่เนี่ย แนะนำนะครับแล้วก็คอยอบรมหรือว่าบอกนะครับ ว่าพฤติกรรมเหล่านี้ มันเป็นพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสมอย่าไปทำตามหรือว่าลอกเลียนแบบนะฮะ วันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ผมมาคนเดียวนะ ผมมาผมจะมาคนเดียวแหละ ผมจะไม่เอาใครมา ผมเองก็อยากจะรู้ว่า มึงทำกูก่อนโดยที่กูไม่ได้ทำมึงเนี่ย มึงมึงจะรับคืนได้ไหมถ้ากูเอาคืนเนี่ย อะไรประมาณนี้นะ ผมบอกเลยว่า พวกโจรป่าพวกนี้มันไม่มีเขตไม่มีหลักหรอกนะฮะ ในวันที่มันไม่มีกินเนี่ย มันทำแม่งทุกอย่าง มันรู้ว่าน้องทาซานผมเอาของมาให้ทุกเดือน และทีนี้มันน่าจะเอาของกินไปด้วยแหละ มันก็เลยบังคับจิตใจน้องนี่ให้มาเอาตังค์จากผม ว่าแล้วทำไมน้องทาซานแปลกๆเปลี่ยนไปมาก <sighs> ผมเองก็เหนื่อยใจนะเรื่องนี้ ผมพยายามจะช่วยให้ดีที่สุด นะครับ แล้วพี่โยม กับพ่อน้องทาซานเนี่ยเงียบ ไร้วี่แววเลยไปเลยนะ หลังจากคลิปนี้เนี่ยเราจะได้รู้ความจริงกัน ว่าพ่อน้องทาซานกับพี่โยมไปไหน นะครับ ไอ้โจรป่าพวกนี้ผมว่ามันต้องมีแผน มากกว่านี้ นะครับ แต่วันนี้ผมไม่กลัวมันหรอก ผมบอกเลยว่าผมจะพยายามมีสติแล้วก็คุมตัวเองให้มากที่สุด ถ้ามันเข้าถึงตัวผมเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมันก็ไม่น่าจะ ได้อยู่บนโลกใบนี้ละ ถ้ามันเข้าถึงตัวผมนะ เพราะคลิปวิดีโอก็น่าจะยืนยันได้นะครับว่า มันทำร้ายผมก่อน ผมก็ต้องป้องกันตัวเองนะในป่าอย่างนี้ เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ทำมันมันก็ทำเรานะฮะ ผมเชื่อว่าน้องทาซานต้องโดนมันบังคับตลอดแน่ๆตลอดเวลาที่หลังจากที่มันทำร้ายผมไปแล้วอ่ะ มันต้องมาบีบบังคับน้องทาซานเหมือนเดิมแน่ๆ ผมจะขอไม่พูดอะไรมากแล้วนะ ผมจะขอเดินเข้าไปแล้วก็เงียบๆเลยอ่ะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงนะ ตอนเนี้ย เหมือนผมได้ยินเสียง ใครตะโกนไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวผมขอย่องเข้าไปนะ ตอนนี้เหมือนผมได้ยินมีเสียงคุยกัน มันคุยกันเป็นภาษากะเหรี่ยง เหมือนว่ามันขอขอตังค์น้องทาซานนะ
เร็วแค่นี้พอ
ผมจะดูสถานการณ์ก่อนว่ามันมีอาวุธอะไรบ้าง ผมจะไม่เดินเข้าไปส่งๆนะ
ตัดแม่งเลย มึงต้องเอาตังค์เฮียมาให้ได้ เอาตังค์มา งั้นมึงมึงไม่รอดแน่ ไม่บอกแน่ว่าพ่อมึงอยู่ไหนอ่ะ
ว่าแล้วมันต้องทำร้ายน้องทาซานนะ
เอาตังค์มาเอาตังค์มา ยังไงมึงต้องเอาพี่คนมาให้ได้
มันมันซ้อมน้องทาซานใหญ่เลยนะ ทำอะไรวะ
มึงเอามาใช่ไหมมึงก็ไม่ต้องอยู่
ทำอะไรวะ
ตายเลย
เฮ้ย มันมัดเชือกอะไรของมันวะ
มาดิ ทุกคน
มันมันมัดเชือกอะ
เฮ้ยมึงเอาตังค์มา
เฮ้ยมันให้มันจะให้น้องทา
เฮ้ยโอ้มันดิ
ทาซานทำอะไรอะ เฮ้ยเชือก เชือก เฮ้ย มา ไอ้สัตว์ เฮ้ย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 ทาซานเอามันทาซาน เดี๋ยวทาซานเอามัน มึงมึงเจอกูบ้างละไอ้สัตว์
เฮ้ย พ่อกูอยู่ไหนพ่อกู พ่อกู
ทาซานปล่อยมัน ทาซานปล่อยมัน ทาซานใจเย็นทาซานใจเย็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 น หืม
พ่อกูอยู่ไหน ไปหัวกู
ทาซานใจเย็นทาซานใจเย็น ทาซานใจเย็นทาซานเดี๋ยวเพื่อนมันมา ทาซานใจเย็นทาซาน ทาซานใจเย็นทาซานใจเย็น ทาซานใจเย็น เฮ้ยมึงทำร้ายน้องทาซานนี่ มึงมึงไม่รอด เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง มึงเจอกู ทาซาน มันจับพ่อน้องทาซานไปเหรอ ใช่ไหม มันบังคับจิตใจพ่อ มึงบังคับจิตใจน้องทาซานใช่ไหม ใช่ไหมให้ที่มาขอตังค์พี่ frank ใช่ไหม มึงมันชั่วมึงมันชั่ว รอบที่แล้วเนี่ย ผมไปดูในคลิปวิดีโอนะ ไอ้นี่แหละที่มันฟาดหลังผมอ่ะ นี่แหละ รอบที่แล้วมึงฟาดหลังกูใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้มึงเจอกู
อยู่ไหน ไหน
ทาซานทาซานทาซานเดี๋ยวใจเย็นทาซานเดี๋ยวพี่ frank หันกล้องไปก่อน ทาซานลบพี่ frank เอาไม้ซัดก่อน ลบ รอบที่แล้วมึงซัดกูใช่ไหม ฮะ มึงทำกูใช่ไหมมึงทำกูใช่ไหม มึงทำกูใช่ไหม พ่อมาพ่อมา ทำกูใช่ไหม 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 ไอ้เหี้ย มึงทำกูใช่ไหมรอบที่แล้ว มึง กูไม่ยอม รอบที่แล้วมึงตีหลังกูสลบรอบนี้มึง มึงเอาคืน กูจะดูดิว่าเพื่อนมึงจะมาไหม ฮะ ดับไหมล่ะมึง กูจะดูดิเพื่อนมึงจะมาไหมกูจะรอ ฮะ กูจะรอ น้องทาซานเล่าให้พี่แฟงฟังหน่อย ตั้งแต่แรกมันคืออะไร ไม่ต้องร้องทาซานไม่ต้องร้อง
มันชอบเจอพ่อภาษา
มันจับตัวพ่อทาซาน
ใช่แล้วก็พี่โยม
พี่โยม
แล้วก็มันต้องการตังค์
มันต้องการตัง
ใช่มันจะไม่ออกจากที่แทง
สั่งให้เอาจากพี่แฟง
ใช่
มึงนี่มันชั่วจริงๆว่ะ มึงชั่วมึงชั่วเอารองเท้าตบหน้าสักที ชั่วๆอย่างมึง เอาเอาแถมดิ ชั่วชั่ว ชั่วคนชั่วๆอย่างมึงอ่ะ ไม่สมควรหรอก ฮะ มึงถ้าไม่มีกล้องนะ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนอีก ผมซัดมันหลายครั้งแล้วนะไอ้โจรเหี้ยเนี่ย แม่งก็ไม่เข็ดมันบังคับน้องทาซาน มันจับตัวพ่อ กับพี่โยม แล้วก็มันให้น้องทาซานเนี่ยไปเอาเงินที่ผม แล้วมันเอาเงินไปทำอะไรน้องทาซาน เดี๋ยวรอให้มึงตื่นก่อน เดี๋ยวมึงเจอกู ทาซานไม่ต้องทำร้ายมันละมันยังมีพวกมันอีกคนหนึ่งเดี๋ยวทาซานจะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวมึงเจออีก ในเมื่อกูเคยผูกมิตรกับมึงละ นะผมจำได้สองตัวเนี้ย ประจำเลย มันอาศัยบริเวณแถวแถวป่านี่แหละ นะครับ มันอาศัยบริเวณแถวแถวป่านี่แหละมันหากินแถวนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนมีคนหนึ่งต้องมา น่ะมันเดินล้อๆอยู่โน่นน่ะผมเห็น มึงมาดิ น่ะ น่ะมันเดินล้อๆอยู่โน่นน่ะ เห็นปะเห็นปะ มึงมามึงเจอกูแน่รอบเนี่ย โอ้ทาซานแล้วมันจะให้ทาซานทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ตัวตนผู้ขอ
ทาซานผูกคอ มันบ้าเปล่าวะดูดิ ดูดิมันมาเชือก พวกมึงนี่โหดเหี้ยมได้ใจชิบหาย หืม กูขอมึงอีกสักบ้านมึงเถอะวะ อืม อืม อืมอืมกูหมั่นไส้ อ่ะอ่ะมามามึงมา ทาซานระวังตัวไว้อยู่ข้างหลังพี่แฟรงค์ มึงมาดิ มา มึงมา อี อีอี อี
เอ้ยต้องกู
มา มึงมา มึงนอนไปมึงนอนไปมึงนอน มึงนอนไปมึงนอนไป มึงมา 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 มึงมาเลย
ไล่กันนะ
มามา มา มึงจะหนีทำไม มันหนีทาซาน ทาซานไม่ต้องกลัวพี่แฟงมีของ ไม่ต้องกลัว มึง ส่งตำรวจ แน่แน่ มึงไม่รอด อ่ะ มึงมึงยังไม่เข็ดใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ นะ
เออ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  เออ กู กูตุยตุย
ถ้ามึงไม่แหกปากมึงไม่เจ็บ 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 กูเตือนมึง
อืม
รอบที่แล้วมึงนี่แหละตัวดีเลย น้องทาซาน ทาซานอยากจัดการมันไหม ฮะ ทาซานอยากจัดการมันไหม ทาซาน จัดมันเลยพี่แฟงให้จัด จัดเลย จัดเลย จัดเลยทาซานจัดเลย เออโคหัวมัน เอาเลย เอาเลย เอาเลยเอาเลย พอ เออที่ผัวพอ มันจะได้เขต นี่แหละมึงจำไว้เขามีทางสู้ไม่ใช่เขาไม่มีทางสู้ เขาก็ไม่อยากทำเพื่อมึง นี่กูถ้ากูเรียกพวกกูมาเยอะกว่านี้อีกนะ น้องๆในบ้านอ่ะ ทาซานใจเย็นๆนะ เดี๋ยวรอเพื่อนมีคนหนึ่งก่อน รอเพื่อนมันมาเจรจาก่อน ว่าตอนนี้พ่อน้องทาซานอยู่ไหน ไม่รู้ เดี๋ยวรอมันตื่นก่อน ไม่ต้องร้องใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวรอเพื่อนมันอีกคนหนึ่ง เมื่อกี้มันน่าจะเห็นอาวุธผมมันก็เลยวิ่งป่าราบเลย พวกมึงก็กลัวเหมือนกันนี่หว่า โถ่เอ้ย กระจอกชิบหาย ถ้าเพื่อนมึงไม่มามึงก็นอนตรงนี้แหละ กูก็ไม่ไปไหนเหมือนกัน ทาซานรอเพื่อนมัน พี่แฟงจะรอเพื่อนมัน ไม่ต้องทำอะไรมันละให้มันตื่น มึงอย่าคิดหนีนะอ่ะมึงดูมึงจะหนีอ่ะมึงดู มึงอ่ะมึงหนีมึงหนีปุ๊บกูซัดเลยอ่ะ
ไปกูเขาเจอไปกู
เขาไม่ได้ทำอะไรมึง
กูไม่ทำแล้ว แล้วมึงทำอีกนะกูไม่บอกแน่พ่ออยู่ไหนอ่ะ อ้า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 
เฮ้ย เฮ้ย
อ้า
เอามันทาซานเอามัน
พ่ออยู่ไหน เฮ้ย
มึงทำกูกูไม่บอกหรอก
เอามันจัดมันมันไม่พูดใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
อืม กูไม่ห้าม มึงทำเขาแค้นใจนัก ทาซานพอให้มันพูดว่าพ่อทาซานอยู่ไหน น่ะน่ะทาซานเพื่อนมันมาละทาซานมานี่ทาซานมานี่ มาพี่แฟง เฮ้ยมึงมาคุยดิ มึงมา
มึงทำร้ายกูอีกนะ
กูจะไม่ทำอะไรมึง มึงมามึงมา เอาดิมึงมึงไม่ทิ้งไม้ใช่ไหม อ่ะเอาดิมาดิมึงเห็นไหมเนี่ยอะไร กูไม่สนนะ ชีวิตกูตอนเนี้ย
มึงจะรู้อะไรวะ
พ่อน้องเขาไปไหน
กูจะอธิบายให้มึงฟัง
ฮะ อ่ะมึงหนีอ่ะมึงหนีกูไอ้นี้เลยนะ
งั้นมึงต้องปล่อยเพื่อนกู
กูปล่อย พ่อน้องทาซานอยู่ไหนกับพี่โยม
พ่อมันเหรอ
ใช่
อีกคนนึงอะ
ใช่
พวกกูจับไปให้คนที่อยู่ข้างหลังกูกู
ไม่ได้มึงต้องเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
มึงต้องเอาเงินมันถ่าย
อ๋อมันต้องเอาเงินถ่าย
เออ
เอาอันนี้ถ่ายได้ปะล่ะ
เฮ้ย
เอาอันนี้ถ่ายได้ปะล่ะ
เว้ย
กูก็
อ่ะ
รู้ไหม
มีนะเว้ย
คนที่อยู่ข้างหลังข้างหลังกูเป็นใคร
อย่าเชื่อกูไม่มีนะ กูมีนะเว้ย
กูไม่สนหรอกข้างหลังเป็นใครอ่ะ เอาอันนี้ถ่ายได้ไหมเนี่ยฮะเนี่ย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 
เฮ้ย
ถ่ายได้ไหมอ่ะ
อย่านะเว้ย
ไอ้ติ๊ก ช่วยกูด้วย
อ่ะ ถ้าถ้ามึงหนีมึงโดนกู
อย่าให้กูหลุดจะไปนะ
ถ้ามึงทำอะไรมันกูบอกกันเลยมึงมึงกับมึงสองคนไม่จบกัน
อ่ะไม่จบก็ไม่จบดิ
กูก็มีเหมือนมึงอะมึงจะพูด
อ้าว
เฮ้ย
อ่ะยังอีกปากดีอีก
อย่าทำอะไรเพื่อนกูนะเว้ย
ช่วยกูด้วย
บอกกัน
อ่ะมึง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 ลุกขึ้น
เฮ้ยกูไม่แล้ว
น้องทาซานหลบถ้ามันลุกขึ้นรอบนี้ กู เอามึงเลยนะ มึงได้เป็นผีเฝ้าที่นี่แน่นอน
อย่านะเว้ยเฮ้ย
มึงได้เป็นผีเฝ้าที่นี่
อย่านะเว้ย
มึงปาก
แน่นอน
มึงไม่แค่เหรอ
อ่ะ มาดิมาดิมาดิมามึงจะหนีทำไมอ่ะ มึงข้อแลกเปลี่ยน ถ้าพ่อน้องทาซานกับพี่โยมพวกมึงสัญญาว่าจะปล่อยกูก็จะปล่อยเพื่อนมึง
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
อ่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเพื่อนมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเหมือนกันเอาดิ
มันมีข้อแลกเปลี่ยนมากกว่านี้
อ่าข้อแลกเปลี่ยนได้ดิเพื่อนมึงก็ได้ กูเอา
ถ้าเพื่อนกูไปอะไรไป สองคนนั้นจบกู
เอาดิถ้าสองคนนั้นเป็นอะไรไปเพื่อนมันก็เจอกูเหมือนกัน
ปล่อยกูเถิด
ไม่ ไม่ใช่แค่กูหรอก
ปล่อยกู
มีคนอีกเพียบที่จะตามล่าพวกมึงด้วย
ง่ายขนาดนั้นหรอก
มึงรู้ได้ไงไม่ง่าย
ปล่อยกูปล่อยกูเถิด
ไม่รู้หรอกเราเป็นใคร
กูไม่รู้ข้างหลังมีใครกูไม่รู้ คนไม่ดีแบบพวกมึงไง
ไปมึงพูดดีๆปล่อยเพื่อนกูบอกซะ
กูไม่ปล่อย
ปล่อยกูเดี๋ยวกูปล่อยเอง
อ่ามึงพูดมึงพูด มึงพูดตอนนี้สองคนนั้นอยู่ไหน
เออ มึงต้องปล่อยกูก่อน
กูปล่อยมึง
อ่า มึงยังทำร้ายกูกูไม่บอกมึงแน่
เฮ้ย มึงทำอะไรมันนะเว้ย
แล้วมึงก็อยากให้มึงรู้ กูก็มี ปล่อยกูซะ
มึงพูดซะตอนนี้ พี่โยมกับพ่อน้องทาสานอยู่ไหนกูจะคุยมึงดีๆละ ฮะ อ่ะให้มันลุกทาสานให้มันลุก แต่มึงมึงหนีเมื่อไหร่มึงเจอกูเมื่อนั้น เอาดิกูก็ไม่สนใจเหมือนกัน อ่ะกูจะดูเพื่อนมึงจะรักมึงจริงไหม
เฮ้ย มานี่ มึง เงาไอ้ มึงมานี่นี่ มึงเอามึงดิกูไม่ไปหรอกมานี่ปืน กูช่วยกูไม่แรงมึงช่วยแรงเถอะไอ้ควาย
เห็นไหมเพื่อนมึงก็ไม่รักมึงมึงเชื่อกูยังมันก็ไม่กล้าเข้าเดินเดินเข้ามาหรอก
มันไม่กล้ายิงหรอก
มึงรู้ได้ไง
กล้ามาช่วยมึงแน่
มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่กล้า
มึงกลับไปเอาของมา ถ้ามึงไม่ปล่อยกู มึงกลับไปเอาของมา
มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่กล้าฮะ
มึงไม่กล้าหรอก
กูไม่กล้าเหรอ
เพื่อน มานี่ กูไม่ไปหรอก กูตายฟรีดีวะ ควาย
เห็นไหม มึงรู้ยัง
อ่ะ
แม้กระทั่งมึงเป็นโจรป่าด้วยกันอ่ะเพื่อนมึงยังไม่รักมึงเลย
กูช่วยมึงนั่งตายไปด้วย
เห็นไหม มันทิ้งมึงแล้วเนี่ย
มึง มึง
เป็นไงสุดท้ายมันก็หักหลังมึง มึงรู้ยังว่าเพื่อนมึงไม่ได้รักมึง
พ่อกูอยู่ไหน
มึงจะยอมบอกได้ไง
กูขอ
รอบเนี้ย
กูขอหน่อย
ขออะไร
ที่มึงเอามา
กูไม่ให้ให้ไม่ได้ทำไมกูต้องให้มึง
ถ้ามึงให้กูกูบอกแน่ว่าพ่อมึงอยู่ไหน
ไม่ กูไม่ให้มึงกูไม่เชื่อหรอก
มึงเชื่อใจกูดิ
กูไม่เชื่อกูให้มึงไม่ได้
กูไปจัดการในนั้นเสร็จแต่กูบอกมึงเลย
เมื่อมึงมึงไม่ได้ไปจัดการมันหรอก มึงจะกลับไปหามัน
มึงเชื่อกู
มึงมึงไม่พูดใช่ไหม
เอากูพูดก็ได้
อ่ะมึงไม่พูดใช่ไหมกูเริ่มจะหมดกับมึงละ
เออ เออ กูพูดก็ได้
อยู่ไหน อยู่ไหน
มันอยู่ในถ้ำ
มันอยู่ในถ้ำ
กูให้มึงคิดอีกที
มึงจะเอามันออกมาไหมล่ะ มึงจะปล่อยมึงจะปล่อยมันไหม
ได้ เดี๋ยวกูเอามันออกมาเอง
แล้วก็ปล่อย กูวันนี้กูสัญญากับมึงกูเป็นผู้ชายกูจะไม่ทำร้ายมึง
ได้
ต่อไปแล้วมึงก็เลิกยุ่งกับ พี่ยงกับน้องทาซานแล้วก็พ่อเขาได้ไหม ต่างคนต่างอยู่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้ไหม
ตกลง
มึงมีสัจจะพอไหม
กูมี ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวกูไปปล่อยมันออกมา
กูให้โอกาสมึง กูจะเชื่อว่ามึงครั้งนี้ มึงจะทำความดีนะ มึงกลับตัวซะ ถ้ามึงกลับตัวได้เมื่อไหร่ มึงไปหากูกูให้โอกาสมึงเสมอ กูรู้ว่ามึงเป็นคนดีได้
ได้
เงินแค่เนี้ยมันไม่ใช่ปัญหา
แต่กูแค้นมัน มันไม่ช่วยกู
มึง มึงไม่ต้องแค้นมันหรอก
กูบอกให้มึงเอามามึงก็ไม่เอามา
มึงไม่ต้องแค้นมันเดี๋ยวกูจะ ให้โอกาสมึง ครั้งนี้ ทาซานไม่ต้องร้องเดี๋ยวมันจะไปปล่อยพ่อน้องทาซานแน่นอนมึงไปปล่อยใช่ไหม สัญญา
เออ
ลูกผู้ชาย
รู้ผู้ชาย
ถ้ามึงไม่สัญญากูรอบหน้า กลัวตำรวจจับมึงนะ มึงอยู่ไม่ได้นะชายแดนเนี่ย ไม่ได้มีแค่ตำรวจนะ
พูด
มีพวกทหารพวกอะไรเยอะแยะเลยนะ มึงเอาไง
เออ กูไปปล่อยเอง
มึงไปปล่อยเอง
เออ
แล้วที่มันพูดว่าข้างหลังอ่ะมีคนคุมมีจริงไหม ไม่มี สรุปมีหรือไม่มี ไม่มี
อืม
เห็นไหมล่ะมันก็พูด ข่มขวน ข่มขวัญไปงั้นอะ มึงสัจจะมึงนะ ทาซาน ไม่ต้องเป็นห่วงมันจะไปปล่อยพ่อน้องทาซานนะ โอเคไหม มันเองก็น่าจะยับเหมือนกันวันเนี้ย ทาซานไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวทาซานทำตัวสบายๆเลย เดี๋ยว พรุ่งนี้ มึงมาที่นี่ได้ไหม
ได้
พร้อมพี่โยม
เออ
แล้วพร้อมพ่อน้องทาซาน ได้ไหม ถ้าพ่อน้องทาซานไม่มาไม่เป็นไรพี่โยมก็ได้ ให้กูมั่นใจว่ามึงปล่อย
ได้
นะ ได้มึงก็ไป มึงสัจจะมึงต้องมี ไป มึงไปเคลียร์กับพวกมึงเอาเองแล้วกัน ว่าพวกมึงรักมึงจริงไหม
ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูมันไม่รอดแน่วันนี้
แล้วแต่มึงเลย ทาซานไปบ้านพี่แฟรงก์ก่อนนะ
เฮ้ย นี่ไม่ได้วะ
ทาซานไม่ต้องแค้นทาซาน ทาซานไม่ต้องแค้นได้พ่อคืนแน่ไป
ทำไมมึงไม่ช่วยกู
ทาซานไปบ้านพี่แฟรงก์กัน
มึงกลับไปมึงไม่รอดแน่
ไปไปบ้านพี่ frank โอเคนะทุกคนเดี๋ยวมันคำพูดต้องเป็นคำพูดนะครับ ไปทาซานไปบ้านพี่ frank ไปอาบน้ำอาบท่ากัน